เริ่มจากเรามาเริ่มเตรียมผักเลยนะคะ ค่ะเครื่องปรุงก็จะมีนะคะ ซอสหอยนางรม2 น้ำปลา1ช้อนโต๊ะ น้ำตาล1ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะแล้วก็อย่าลืมกระเทียมสับนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ ต้ม6นาทีนะคะ จับเวลาเลยค่ะ และน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็นำผักลงไปลวกเลยค่ะ ลวกแป๊บเดียวนะคะ แค่ไม่นานนะคะ เพื่อที่ว่าผักจะได้สีสวยนะคะ ยกเว้นเห็ดนะคะ เห็ดไม่ต้องลวกนะคะ ลวกเร็วๆเลยนะคะ เสร็จแล้วตักออกเลยค่ะ เมื่อกระทะร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ นิดหนึ่ง ใช้ไฟกลางนะคะ ใส่กระเทียมลงไปผัดก่อนนะคะ เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมเลยค่ะ ใส่ผักตามลงไปเลยนะคะ ก็ตามด้วยเห็ด แล้วก็ใส่เครื่องปรุงที่เตรียมไว้เลยค่ะ น้ำมันหอย น้ำตาลทราย น้ำปลา ผัดให้เข้ากัน เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟค่ะ ไปจัดใส่กล่องเบนโตกันเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาจัดลงกล่องกันเลยนะคะ เริ่มด้วยจากข้าวนะคะ เรียบร้อยแล้ว ใครจะเตรียมข้าวไว้ก่อนตอนกลางคืนก็ได้นะคะ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ แล้วก็มาจัดใส่อีกทีนึงค่ะ ตอนเช้านะคะ เยอะกินน้อยแล้วแต่เลยนะคะ แล้วแต่ปริมาณคนที่ชอบเลยค่ะ จัดไปให้สวยงามนะคะ เกลี่ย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 นะคะ นี่ค่ะ ข้าวญี่ปุ่นเขาจะเม็ดสั้นๆนะคะ ไข่ต้มนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ผ่าให้ดูนะคะ ผ่าครึ่งก็ได้ค่ะ ก็ใส่ไปเลยนะคะ ต่อมาก็ใส่ผัดผักที่เราผักเตรียมไว้เลยค่ะ มีไหม้นิดนึงนะคะ แต่ก็กลิ่นหอมค่ะ ค่ะผัดผักรวมมิตรนะคะ กับไข่ต้มยางมะตูมก็เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะข้าวกล่องง่ายๆนะคะ ใครๆก็ทำได้ค่ะ แถมอร่อยด้วย สุขภาพดีด้วยนะคะ วันนี้พี่ตีไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ